สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟煲湯俾大家睇，雞腳豬展同埋魚膠。วันนี้จะมาต้มซุปยาจีนให้ดูจ้า เรามาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เรียกว่าหวายซานก็จะเป็นมันคล้ายๆมันขนนั่นน่ะ มันเป็นมันขนนะคะ ที่เขาเอามาตากแห้ง นี่ก็หวายซานแล้วก็จะมีหอยเชลล์แห้ง หอยเชลล์แห้งก็มีลำไย มีลำไยแห้ง แล้วก็มีกุยจี้呢度有材料，有淮山啦，有呢個乜嘢啊？帶子，有帶子，有龍眼肉，有杞子嘅啊，有瀉藥嘅啊，落瀉藥。呢度有雞腳，呢度มีตีนไก่นะคะเราลวกน้ำแล้วนะคะตีนไก่呢個雞腳咧淥咗水㗎啦，剪走啲甲，ก็ตัดเล็บออกนะคะ เอาไปลวกน้ำนะคะ ตามด้วยหมูสันในแล้วก็มีกระเพาะปลานะคะ有豬展啦同埋魚膠嘅嚇，一陣要嚟淥咗佢嘅。而家就開火淥一淥佢先，凍水落就得㗎啦，唔緊要嘅。น้ำไม่เดือดก็ไม่เป็นไรนะ สามารถใส่ลงไปเลยได้จ้า เอาไปลวกน้ำก่อนนะคะ จะมาต้มซุปยาจีนจ้า โอเค ลวกก่อน 咁啊，淥一淥水先啊！呢個魚膠咧，浸咗，跟住就淥一淥落，放嗰啲酒啦，落啲蔥啊、薑蔥落去烚咗。我雪喺冰箱㗎嚇，我咪而家拎出嚟啊，佢又凍緊嘅，佢仲凍嘅。咁啊，淥一淥佢一齊啲豬展淥一淥。อันนี้กระเพาะปลานี่แช่น้ำไว้ค้างหนึ่งคืน แล้วทีนี้เอาไปต้ม เอาไปลวกน้ำใส่ขิงต้นหอมแล้วก็เหล้าจีนนะคะ ใส่เข้าไปลวกแล้วก็เอาไปแช่น้ำแล้วก็เอาล้างให้สะอาด ทีนี้เอาไปแช่แข็งไว้ แช่แข็งไว้ทีนี้เมื่อไหร่เราจะกินแล้วก็ออกมาได้จ้ะทีนี้มันยังแช่เย็น มันยังเย็นอยู่นะคะ มันเป็นน้ำแข็งจ้ะทีนี้ก็เอามาลวกกับหมูเลยเอามาลวกกับหมูด้วยกันกับหมูนะคะลวกไปเรื่อยๆจ้ะลวกไปเรื่อยๆนะคะลวกก่อนจ้าเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งเป็นสีการซิวๆละ โอเค เทน้ำออกนะคะ เทน้ำออกก่อนนะคะ ล้าง一下，倒咗水再洗乾淨佢。跟住就煲啲水啦，ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ต้มน้ำให้เดือดจ้า ใส่น้ำไปประมาณครึ่งหม้อนะคะ เดี๋ยวจะใส่เครื่องเข้าไปก็พอดีหม้อหนึ่งนะคะ 咁啊落咗半煲嗰啲水，一陣放啲材料落去，咁啱啱一煲嘅啊，啱啱滿噶啦啊，ก็จะ煲啲煮熱啲滾水先啊。เดี๋ยวต้มน้ำให้เดือดก่อนจ้า มาจ้า น้ำเดือดแล้วนะคะ 啲水滾啦，放嗰啲藥材落去，ใส่ยาจีนเข้าไปนะคะ ตามด้วยหมูจ้า ใส่หมูเข้าไป ใส่ตีนไก่เข้าไป 落啲豬展落去啦。落啲雞腳落去，ใส่ตีนไก่เข้าไปจ้า 落啲雞腳落去啊！再加少少水先。เพิ่มน้ำอีกนิดนึง ยังไม่เต็มหม้อจ้ะ โอเค ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ ส่วนกระเพาะปลานี้จะต้มประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วถึงใส่เข้าไป เพราะว่ามันสุกแล้วนะคะ 咁啊，我煲大概呢度湯咧就煲個半鐘㗎吓，咁啊，我煲咗1個鐘之後咧，我就會落啲魚膠落去㗎，再煲多半個鐘就全部完成就個半鐘啱啱好㗎吓。เราต้มประมาณซุปเนี่ย ต้มประมาณ 1 ชั่วโมงก่อน แล้วก็ใส่กระเพาะปลาทีหลังนะคะ แล้วก็ต้มต่อไปครึ่งชั่วโมงก็เสร็จสรรพพอดีเลย นี่ก็ชั่วโมงครึ่งนะคะ รอให้เดือดก่อนจ้า 等到佢滾先啊，冚蓋。
รอให้น้ำเดือดก่อนแล้วรอให้เดือดพล่านก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาหรี่ไฟกลางใช้ไฟกลางนะคะไฟอ่อนๆนะคะไฟกลางนะคะ ต้มไปประมาณสัก1 ชั่วโมง ต้ม1 ชั่วโมงแล้วถึงจะมาใส่กระเพาะปลาต้มอีกครึ่งชั่วโมงจ้ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยชั่วโมงครึ่งจ้ะโอเคนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งต้มชั่วโมงหนึ่งนะเดี๋ยวจะมาใส่กระเพาะปลา 啊，煲一個鐘一個鐘後就會落啲魚膠落去啊！啲魚膠啊熟咗噶啦啊，唔使煮咁耐嘅啊。โอเค รอให้เดือดก่อนจ้า等到大滾之後先冚蓋啊！รอให้เดือดพล่านก่อนจ้ะเพราะว่าเพิ่งเติมน้ำเข้าไป啱啱加咗少少水落去咧，所以佢就唔滾啦嚇，咁啊等一陣先啊。รอสักพักหนึ่งรอให้เดือดก่อนนะคะรอให้เดือดพล่านก่อนนะคะ เริ่มเดือดแล้วจ้า 開始滾啦啊！โอเคจ้าเดือดแล้วทีนี้ก็ ปิดฝาหม้อแล้วก็จับเวลาได้เลยจ้ะก็มาค้ำกอยแล้วห้อยชีไก่ชีกามา 好啦，冚蓋，開始計時間，เริ่มนับเวลาได้เลยจ้า โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า 轉頭見。 มาจ้า เราต้มไปประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วจะมาใส่กับกระเพาะปลานะคะ 咁啊煮咗1個鐘啦，過咗1個鐘，咁啊要開大火先啊，就加啲魚膠落去啦，加啲魚膠落去，OK，ใส่กระเพาะปลาเข้าไปจ้า ต้มอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ 繼續煲多半個鐘啊。 ต้มอีกครึ่งชั่วโมงจ้ะ 有脂肪啊，有脂肪潷出嚟啊，มีไขมันนะคะ มีไขมันก็ตักออกนะคะ 有脂肪啊，有脂肪嘛潷出嚟啊。見到就潷啦，見唔到就算啦。มองเห็นก็ตักออก มองไม่เห็นก็แล้วไปจ้ะ โอเค 再煲多半個鐘啊，冚蓋。เดี๋ยวต้มอีกครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า ช่วงสุดท้ายจ้ะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า 嚟啦嚟啦，夠晒鐘啦 ครบเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะปิดไฟ 熄火先啊，潷走啲脂肪先。ครบเวลาแล้วนะคะ ชั่วโมงครึ่งนะคะ ต้ม ก็มีไขมันก็ตักออกนะคะ 見到有脂肪就潷脂肪出嚟啊。煲好啦，就咩落鹽啦。ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะใส่เกลือ จะใส่เกลือนะคะ 放啲鹽落去啦。 กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมของยาจีน 聞到好香啊，好香啲材料啊。咁我放咗一斤鹽落去啦，咁我就試一試味先，睇夠唔夠。哇！啲雞腳啊！ใส่เกลือเข้าไป 1 ช้อนก่อนแล้วก็มาชิมจ้ะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เอารสชาติแบบพอดีจ้ะ 試咗佢啊夠味就得㗎啦。有時水多咧，要落多啲鹽嘅嚇。啊，千祈唔好太鹹就得㗎啦。
ใส่เกลืออีกนิดนึง，再落多少少鹽啦，落少少嘅，OK OK，เพราะว่าน้ำเยอะ ใส่เกลือไปช้อนครึ่งนะคะ ช้อนเล็กๆนะคะ 咁啊 OK 啦，就要試一試味，潷俾大家睇。เดี๋ยวจะชิมรสอีกนะคะ ว่ารสชาติพอดีหรือยัง คิดว่าพอดีแล้วนะคะ ใส่เกลือไปช้อนครึ่งแล้วจ้ะ กลิ่นหอมมากเลย ไม่มีไขมันแล้ว ตักไขมันออกแล้วนะคะ 咁冇轉完全咧就冇晒脂肪噶啦，潷走晒脂肪啦。咁啊試一試味先。好香嗰啲啊啲中藥同埋嗰啲乾瑤柱嘅味啊，嗯，好味，อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวตักให้ดูนะคะ 潷俾大家睇下先啦，睇下點。呢個湯咧唔錯㗎。嗱，啲湯เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า ซุปของเรานะคะ กินบำรุงร่างกายจ้า โอเคนะคะ โอเค 搞掂啦，冚蓋，再見啦大家，ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย。